สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้เลยค่ะ Solopreneur ฉันนี่แหละประธานบริษัท เขียนโดยเดนซาโต แปลโดยจุลาลักษณ์กรสกุลนะคะ จากสำนักพิมพ์ Sandclocks ค่ะ สำหรับคนที่อยากจะเพิ่มรายได้นะคะ สิ่งแรกที่เราจะนึกถึงเนี่ยก็คือการเพิ่มอาชีพขึ้นมาอีกหนึ่งอาชีพใช่ไหมคะ แต่เล่มนี้ค่ะ เขากำลังจะบอกให้เราเนี่ยทำแค่อาชีพเดียวแต่สร้างรายได้จากหลายทาง ซึ่งถ้าพูดแบบสั้นๆนะคะ ก็คือการทำธุรกิจแบบที่เรียกว่าทำคนเดียวนั่นแหละค่ะ ธุรกิจคนเดียวเนี่ยก็คือการทำงานเป็นทีมกับคนที่เราชอบนะคะ เป็นการทำธุรกิจเพื่อแฟนคลับค่ะ สร้างสังคมใหญ่ๆ โดยเริ่มจากทีมเล็กๆนะคะ ธุรกิจคนเดียวเนี่ยจะเริ่มจากสิ่งที่เราถนัดค่ะ เช่น การเขียนหนังสือ การทำคอร์สออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอ หรือแม้กระทั่งการรับให้คำปรึกษาค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ห้า ระยะสู่ความสำเร็จของธุรกิจคนเดียวกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ระยะที่หนึ่งค่ะ เป็นระยะที่เขาเรียกว่ากำลังสับสนนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ตรงจุดนี้ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็มักจะมีคำถามมากมายค่ะ แต่ก็อยากให้สบายใจนะคะ ว่าการเริ่มต้นธุรกิจคนเดียวนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำ หรือถ้าเราเป็นแม่บ้านอยู่กับบ้านเฉยๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถสร้างธุรกิจที่บ้านได้เลยค่ะส่วนเรื่องเงินเนี่ยก็อย่าเพิ่งกังวลนะคะ เพราะเราต้องเริ่มจากเล็กๆก่อนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ค่อยเติบโตนะคะ เอาที่พอไหวก่อนในช่วงแรกค่ะ หรือต่อให้ไม่มีเงินเก็บนะคะ เขาก็บอกว่าเรายังสามารถเริ่มต้นได้ค่ะ มาสู่ระยะที่สองนะคะ คือระยะกำหนดธีมค่ะ หมายถึงการกำหนดทิศทางของธุรกิจนะคะ ถ้ายังคิดไม่ออกตอนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาให้ใช้สูตรนี้ค่ะ สูตรที่ว่าจะทำอะไรทำอย่างไรให้กับใครค่ะ หมายถึงเราจะแก้ปัญหาเรื่องอะไรเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขามีความสุขเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ระยะที่สามค่ะ เป็นระยะสร้างคอนเทนต์ ก็คือการสร้างสินค้าตามธีมที่ตัวเองตั้งไว้นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าสินค้านั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นประโยชน์จริงๆกับคนอื่นค่ะ และถ้ามันเป็นประโยชน์จริงๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องไปผลิตเองก็ได้แค่ไปรับจากคนอื่นมาขายต่ออีกทอดหนึ่งนะคะ ประเด็นของเรื่องนี้ก็คือว่าไม่ให้เราเนี่ยไปยึดติดกับรูปแบบเดิมที่ต้องผลิตสินค้าเองทุกอย่างนะคะ เพื่อคงความเป็น original เอาไว้มันเสียเวลาค่ะ ระยะที่สี่นะคะ เป็นระยะหาลูกค้าและเสนอขายค่ะ ข้อนี้นะคะเขาจะเน้นเรื่องการสร้างสื่อของตัวเองทางอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็เผยแพร่ออกไปเยอะๆนะคะ โดยใช้วิธีการทำโฮมเพจค่ะ เขียนบล็อก Facebook Twitter Instagram นะคะ หรือ ไลน์ Official ค่ะ ไปจนถึงการทำ YouTube นะคะ เพื่อสื่อสารสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยไปให้กับลูกค้าค่ะ มาถึงระยะที่ ห้า ค่ะ ระยะสร้างระบบอัตโนมัติค่ะ เพื่อให้เงินเนี่ยไหลเข้ามาตลอดเวลานะคะ ซึ่งการจะทำให้เรามีกำไรอย่างต่อเนื่องได้นั้นเนี่ยมันจะต้องมีกลยุทธ์การโฆษณาแล้วก็การบริหารที่ดีค่ะ นอกเหนือจากคำแนะนำเรื่องการทำธุรกิจคนเดียวให้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราบอกมา ห้า ข้อนี้แล้วเนี่ยนะคะ ในเล่มเนี่ยเขาก็ยังมีเรื่องการเตรียมตัวก่อนทำธุรกิจคนเดียวว่าจะต้องเตรียมยังไงนะคะ เรื่องของเงินทุน วิธีการทำคอนเทนต์ การใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์สูงสุด เคล็ดลับการหาลูกค้าแบบรายวันค่ะ การสร้างกำไรอย่างต่อเนื่อง การเสนอขายอย่างจริงใจ การโฆษณา การบริหาร การสร้างชุมชนของตัวเอง ตลอดจนการวางแผนสร้างนวัตกรรมอย่างไม่หยุดยั้ง เรียกได้ว่าครบจบทุกประเด็นในเล่มนี้เล่มเดียวค่ะ ข้อดีของการทำธุรกิจคนเดียวหรือ Solopreneur เนี่ยนะคะ มันก็คือเราสามารถที่จะสร้างจากความรู้ความถนัดที่เรามีนะคะ ให้มันเป็นประโยชน์แล้วก็มอบคุณค่าให้กับตัวเองได้ ได้สร้างความสัมพันธ์แบบสบายๆกับผู้คนที่ตัวเราเนี่ยชอบ ไม่ว่าจะที่ไหนหรือเมื่อไหร่ก็ได้ตามต้องการนะคะ แถมยังได้ช่วยเหลือสังคมในรูปแบบที่มันเข้ากับตัวเราเองอีกด้วยค่ะ และไม่ว่าตอนนี้นะคะเราจะเป็นแม่บ้าน เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ พนักงานประจำรุ่นใหญ่วัยเกษียณฟรีแลนซ์ หรือใครก็ตามค่ะที่มองเห็นความถนัดของตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะสร้างรายได้ที่มั่นคงขึ้นมาเนี่ย การเริ่มต้นทำธุรกิจคนเดียวน่าจะเป็นทางเลือกที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ไว้ใจได้มากที่สุดณตอนนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ